せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่102หลี่ซิวเหยาบอกว่าอีก3 วันจะมารับเจ้าสาว ระหว่าง3 วันนี้ คนในจวนสกุลเซินล้วนงานยุ่งจนไม่มีเวลาพักหายใจ ทว่าเซินหยวนกลับว่างยิ่ง นางเป็นเจ้าสาวย่อมไม่มีเหตุผลให้นางทำงาน เซินเฉิงจางบอกไว้แล้วว่าสิ่งของในเรือนซู่อี้หากเซินหยวนต้องการก็นำติดตัวไปได้ทั้งหมดดังนั้นไม่กี่วันมานี้เซินหยวนจึงจัดสิ่งของที่ตนเองเก็บสะสมมาตลอดหลายปีจนเรียบร้อย พวกสิ่งของในเรือนที่ใช้งานจนชินก็ล้วนเก็บอย่างเรียบร้อยเช่นกัน ตั้งใจจะนำไปด้วยทั้งหมด1 วันก่อนเซินหยวนออกเรือน เซินเซียงกับเซินหงก็พากันมาหา เซินเซียงไม่ได้มาเพียงคนเดียว ด้านหลังยังมีหญิงรับใช้ใช้แรงงานสูงวัยตามมาด้วยอีกหลายคนในมือคนเหล่านี้ล้วนถือกล่องแบกหีบมาด้วย เซินเซียงให้พวกนางนำของเหล่านั้นวางลงบนพื้นห้องโถง จากนั้นก็กล่าวกับเซินหยวนว่าสินเจ้าสาวของท่านแม่กับของที่เก็บสะสมมา ตอนนั้นพี่หญิงใหญ่ให้คนขนไปไว้ในเรือนข้า ให้ข้าเก็บรักษาเอาไว้ ตอนนี้พี่หญิงใหญ่จะออกเรือนแล้ว เมื่อวานข้าจึงนับของเหล่านี้และจัดพวกมันออกมาให้ใช้เป็นสินเจ้าสาวของท่าน เซินหยวนมองไปก็เห็นในกล่องและหีบเหล่านั้นล้วนบรรจุของล้ำค่า เช่นไข่มุก อัญมณีหลากสี ของโบราณ ภาพวาดภาพอักษร เครื่องกระเบื้องตลอดจนผ้าไหมแพรพัน นอกจากนี้ยังมีตั๋วเงินอยู่อีกกล่อง สินเจ้าสาวของมารดา กับสิ่งของที่สะสมมาตลอดหลายปีเหล่านี้ เซินหยวนเคยตรวจทานสะสางและบันทึกทุกรายการไว้อย่างละเอียด โดยทำเป็นสมุดเล่มเล็กออกมาตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นตอนนี้ต่อให้เพียงกวาดตามองผ่านๆ นางก็รู้ว่าของที่เซินเสียงเลือกให้นางเหล่านี้ล้วนเป็นของที่ดีที่สุด เซินหยวนจึงกล่าวยิ้มยิ้ม ยกของดีพวกนี้มาให้พี่หมด รอปีหน้าเจ้าออกเรือน และวันหน้าหงเอ๋อแต่งงาน จะมีของพอได้อย่างไร เซินหงรีบเอ่ยว่า ข้าไม่เอา ให้พี่หญิงใหญ่กับพี่หญิงสามทั้งหมด เซินเซียงเองก็เอ่ยว่า ที่ข้ายังมีของที่ท่านแม่ทิ้งไว้อยู่อีกมากมาย ของเหล่านี้เป็นของที่พี่หญิงใหญ่สมควรได้ เซินหยวนคิดแล้วก็เรียกชิงเหอกับชิงจูมาสั่งให้พวกนางสองคนขนหีบสองใบที่ใส่ผ้าไหมแพรพันและขนสัตว์หลากสีไว้ออกไป ส่วนหีบบรรจุพวกของโบราณ ภาพวาดภาพอักษรและเครื่องกระเบื้อง รวมถึงกล่องใส่ไข่มุกและอัญมณีหลากสีนางเก็บเอาไว้อย่างละใบ กล่องที่เก็บของโบราณ ภาพวาดภาพอักษรและเครื่องกระเบื้องสองใบ รวมถึงกล่องไข่มุกและอัญมณีหลากสีสองกล่อง ตลอดจนตั๋วเงินกล่องนั้นเซินหยวนล้วนบอกให้เซินเซียงนำกลับไป พวกนี้ถือเสียว่าเป็นของที่พี่มอบให้สำหรับโอกาสที่เจ้าจะได้ออกเรือนในปีหน้าและหงเอ๋อแต่งงานแล้วกันเซินหยวนรู้ว่าในเรื่องสินเจ้าสาวเซินเฉิงจางจะไม่ตระหนี่กับนางอีกทั้งดูจากท่าทางเหยาซื่อที่ทำตัวสนิทสนมอบอุ่นกับนางอย่างกระทันหันในไม่กี่วันมานี้จะต้องให้นางออกเรือนไปอย่างมีหน้ามีตาแน่นอนส่วนของเหล่านี้ของมารดายังคงเก็บไว้ให้เซินเซียงและเซินหงมากหน่อยจะดีกว่าอย่างไรวันหน้าเหยาซื่อก็ต้องมีลูกของตนเองผู้ใดจะไปรู้ว่าถึงเวลานั้นนางจะปฏิบัติอย่างไรต่อเซินหงบ้างเซินเซียงกับเซินหงต่างไม่ยอมรับไว้เซินหยวนกลับยืนกรานทั้งยังให้ไฉเวยหยิบสมุดบัญชีมาก่อนกล่าวกับพวกเขา นอกเหนือจากของเหล่านี้ท่านแม่ยังทิ้งร้านค้าและที่ดินเอาไว้ด้วยพวกเจ้าก็รู้ว่าร้านเครื่องประดับร้านนั้นถูกเซียอีเหนียงขายต่อไปแล้วทว่าพี่ใช้เงินก้อนนั้นซื้อที่ดินไว้อีกผืนหนึ่งตอนนี้มีที่ดินทั้งหมด2แห่งและร้านผ้าไหมอีกร้านพวกเจ้าสองคนต้องการอะไรเซินเซียงกับเซินหงต่างไม่ตอบทรัพย์สินเหล่านั้นของมารดาล้วนเป็นเซินหยวนเปลืองสมองคอยดูแลจัดการมาตลอดตอนนี้จะออกเรือนแล้วพวกเขาจะมีหน้าเอ่ยปากขอพวกมันมาจากนางได้อย่างไรเล่าเซินหยวนเห็นพวกเขาเงียบก็พูดยิ้มยิ้ม ในเมื่อพวกเจ้าไม่ตอบเช่นนั้นพี่ก็ขอเป็นผู้ตัดสินใจเองนางมอบที่ดินสองผืนนั้นให้เซินเซียงและเซินหงส่วนตนเองก็เก็บร้านผ้าไหมเอาไว้เซินเซียงกับเซินหงล้วนไม่เคยดูแลจัดการร้านค้ามอบร้านผ้าไหมให้พวกเขามีแต่จะทำให้พวกเขารำคาญใจเทียบกันแล้วที่ดินจัดการได้ง่ายกว่ามากถึงอย่างไรปกติก็มีผู้ดูแล คอยรับผิดชอบอยู่ พวกเขาแค่รอรับค่าเช่ากับผลผลิตก็เป็นอันใช้ได้แล้วเซินเซียงไม่มีความคิดเห็นเป็นอื่นต่อเรื่องนี้ เดิมทีเซินหงยังไม่อยากรับที่ดินผืนนั้น เอาแต่บอกว่าเขาเป็นบุรุษต้องการอะไรก็จะหามาด้วยตนเอง ของที่มารดาทิ้งไว้เหล่านั้นล้วนยกให้เซินหยวนและเซินเซียงทั้งหมดเซินหยวนนำสมุดบัญชีของที่ดินยัดใส่มือเขาก่อนกล่าวยิ้มยิ้ม อย่างไรเจ้าก็ต้องหาเงินแต่งภรรยาให้ตนเองบ้าง มิเช่นนั้นวันหน้าคุณหนูบ้านใดจะแต่งให้เจ้ากัน จะให้นางมีชีวิตที่ลำบากไปกับเจ้าหรือไรเซินหงหน้าแดงไม่พูดอะไร ผ่านช่วงปีใหม่ไป เขาก็เพิ่งอายุ13ทว่าพี่หญิงใหญ่กลับพูดเรื่องแต่งภรรยากับเขาเสียแล้วเซินหยวนมองใบหน้าแดงระเรื่อของเขา รู้สึกสะทกสะท้อนใจยิ่ง ชาติก่อนนางไม่มีบุญได้เห็นเซินเซียงและเซินหงแต่งงาน ถึงขั้นว่าพวกตนสามพี่น้องล้วนแต่ไม่มีจุดจบที่ดีทว่าชาตินี้นางนับว่าหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชาติก่อนได้ในที่สุด นางคิดว่าชาตินี้พวกนางสามพี่น้องจะต้องมีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนเซินหยวนสามพี่น้องกำลังคุยกันอยู่ ก็เห็นชิงเหอที่เมื่อครู่ออกไปรินชา เปิดม่านเดินเข้ามารายงาน คุณหนูจวนสกุลหลี่ส่งคนมาเร่งเจ้าสาวแล้ว นายท่านกำลังให้การต้อนรับอยู่ที่โถงส่วนหน้า ทั้งยังให้คนเขียนหนังสือแต่งงาน มอบให้คนผู้นั้นนำกลับไปด้วยเจ้าค่ะเซินหยวนพยักหน้าแสดงการรับรู้ ผ่านไปอีกราวหนึ่งก้านธูปก็เห็นสาวใช้สามนางถือกล่องเข้ามาคนละใบ บอกว่านายท่านให้ส่งมาให้คุณหนูใหญ่ ขณะเซินหยวนให้พวกนางเปิดออกดู ก็เห็นว่าในกล่องหนึ่งบรรจุผ้าคลุมหน้าสีแดงสด ปักดิ้นทองลายบัวแฝด กล่องหนึ่งบรรจุเครื่องประดับศีรษะทำจากทองฝังทับทิมและไพลิน ลายผีเสื้อเชยบุปผา ส่วนอีกกล่องก็บรรจุชุดเจ้าสาวสีแดงสดที่พับมาอย่างเรียบร้อย วันนี้เป็นวันฟ้าครึ้ม อีกทั้งช่องหน้าต่างก็ติดกระดาษเกาลี่เอาไว้ ภายในห้องเดิมทีไม่สว่างนัก แต่ครั้นกล่องทั้งสามเปิดออก คนในห้องก็รู้สึกว่าตรงหน้าพลันสว่างไสวขึ้นมาทันใด ให้ความรู้สึกระยิบระยับตระการตา หรูหราอลังการโดยแท้ โดยเฉพาะยามที่ไฉเวยกางชุดเจ้าสาวสีแดงสดชุดนั้นออกผ้าต่วนชั้นดีสีแดงสด ส่วนอกปักลายดอกโบตันบานสะพรั่งดอกใหญ่ ลายเมฆมงคลตรงแขนเสื้อก็ถึงกับใช้ดิ้นเงินดิ้นทองปัก ดูหรูหรางดงามและจัดจ้านอย่างที่สุด ชุดเจ้าสาวเช่นนี้ คิดว่าคงต้องสิ้นเปลืองเงินไปไม่น้อย แต่ละคนในห้องเห็นแล้วก็เงียบไปเป็นครู่ใหญ่ ต่อจากนั้นก็ต่างทอดถอนใจ เซินเซียงจับมือเซินหยวนไว้ก่อนเอ่ยว่า พี่หญิงใหญ่ เดิมทีข้ายังเป็นห่วงว่าใต้เท้าลีดูเป็นคนเย็นชาเคร่งขรึม ท่านแต่งให้เขาเกรงว่าจะไม่มีความสุข แต่ตอนนี้เห็นเครื่องประดับศีรษะและชุดเจ้าสาวข้าก็วางใจแล้ว พี่หญิงใหญ่ต่อไปภายหน้า ท่านจะต้องมีชีวิตที่มีความสุขแน่นอน หลี่ซิวเหยาต้องใส่ใจเซินหยวนมากเป็นแน่แท้ มิเช่นนั้น ภายในเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วัน จะหาซื้อชุดเจ้าสาวเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร แค่เห็นก็รู้แล้วว่าเอาใจใส่อย่างที่สุด ขณะเซินหยวนมองเห็นชุดเจ้าสาว ในใจก็ตกตะลึงมากเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆออกมาทว่ายามนี้ได้ยินคำพูดของเซินเซียง เซินหยวนก็ยังคงพูดพร้อมรอยยิ้มน้อยๆ ใช่แล้ว พี่จะมีชีวิตที่มีความสุขแน่นอน นางไม่อยากให้เซินเซียงกับเซินหงต้องเป็นห่วงตนเอง เซินเซียงกับเซินหงนั่งต่ออีกครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นขอตัว เซินหยวนเดินไปส่งพวกเขาสองคนถึงประตูเรือน ขณะกลับมาก็มองเห็นชุดเจ้าสาวชุดนั้นยังวางอยู่บนเตียงเตา นางจึงสั่งให้ไฉเวยพับเก็บให้เรียบร้อย วันนี้ว่างงานอย่างยิ่ง เซินหยวนจึงหยิบหนังสือไปนั่งพิงพนักบนเตียงเตาอ่านตามปกติ แต่ครั้นกินอาหารเย็นเสร็จในเรือนสู้อี้ของนางก็เริ่มครึกครื้นขึ้นมา เซินเฉิงจางให้คนไปรับหยางซื่อกับเซินลั่วสามีภรรยามาแล้ว ยามนี้เซินลั่วกำลังทักทายแขกเรือเป็นเพื่อนเซินเฉิงจางอยู่ที่โถงส่วนหน้า ส่วนหยางซื่อกับโจวหมิงหุยก็มาเยี่ยมเซินหยวนที่เรือนสู้อี้ เซินเซียงกับเซินเซียวเองก็มานั่งคุยด้วยเช่นกันหยางซื่อรักใคร่เอ็นดูเซินหยวนประหนึ่งบุตรสาวของตนเอง วันพรุ่งนี้อีกฝ่ายก็จะออกเรือนแล้ว ยามนี้ในใจหยางซื่อจึงทั้งรู้สึกปลาบปลื้มทั้งรู้สึกใจหาย หยางซื่อมอบเครื่องประดับศีรษะไข่มุกชุดหนึ่งเป็นของขวัญอวยพรแก่เซินหยวน ส่วนโจวหมิงหุยให้เป็นกำไลหยกเขียวเนื้อดียิ่งยวดหนึ่งคู่ เซินเซียงกับเซินเซียวเองก็ต่างมีของมาให้เช่นกัน หยางซื่อจับมือเซินหยวนพลางลูบหลังมือนางไม่หยุด พร้อมทั้งกล่าวว่า แม้ไต่เท้าหลี่จะเป็นแม่ทัพใหญ่ แต่ที่สุดแล้วก็เป็นขุนนางบู ไม่รู้ว่าจะเอ็นดูคนเป็นหรือไม่ เมื่อครู่ข้ายังพูดกับบิดาเจ้าอยู่เลย ว่ายกเจ้าให้แต่งกับขุนนางบูได้อย่างไร เจ้าบ่อบางออกปานี้ สมควรจะยกให้แต่งกับคนที่อ่อนโยนทนุถนอมเจ้าอย่างดีจึงจะถูก แต่ไต่เท้าหลี่ผู้นั้น เฮ้อข้าได้ยินมาว่าระยะก่อน ไต่เท้าเฉียนรองเสนาบดีฝ่ายซ้าย แห่งกองอุทธรฎีกาก็ถูกเขา พูดยังไม่ทันจบ ก็ถูกเจ้าหมิงหุยยิ้ม พลางเอ่ยตัดบท ท่านแม่ ท่านกังวลมากไปแล้วเจ้าค่ะ จากที่ข้าเห็นในใจใต้เท้าหลี่ให้ความสำคัญกับน้องหญิงหยวนเป็นที่สุด เมื่อครู่ตอนพวกเราเดินเข้าจวนมา ที่หน้าประตูมิใช่มีองครักษ์เฝ้าอยู่หลายคนหรือเจ้าคะ ได้ยินว่าเป็นใต้เท้าหลี่ส่งมาเป็นพิเศษ อีกอย่างที่หน้าประตูเรือนน้องหญิงหยวน ก็มิใช่มีองครักษ์ยืนอยู่สองคนหรือไร หากในใจใต้เท้าหลี่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับน้องหญิงหยวน มีหรือจะสิ้นเปลืองความคิดความอ่านปานนี้ เจ้าหมิงหุยคิดว่าการแต่งงานระหว่างเซินหยวนกับหลี่ซิวเหยาถูกกำหนดเป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งวันพรุ่งนี้เซินหยวนก็จะออกเรือนเป็นเจ้าสาวแล้ว คิดว่าในใจเซินหยวนคงจะตื่นเต้นเป็นกังวลแน่นอน แล้วจะพูดถึงหลี่ซิวเหยาในทางไม่ดีต่อหน้านางในเวลานี้ได้อย่างไร แม่สามีช่างเลอะเลือนโดยแท้ อย่างซื่อถูกเจ้าหมิงหุยขัดคอเช่นนี้ ก็ตระหนักขึ้นได้ จึงรีบกล่าวยิ้มยิ้ม ดูข้าสิ พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไต่เท้าหลี่ผู้นี้เป็นถึงแม่ทัพใหญ่ที่อายุน้อยที่สุด ตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์นี้มาเชียวนะ ได้ยินว่ารูปโฉมก็โดดเด่นไม่เป็นรองใครเช่นกัน ในเมืองหลวงมีสตรีสูงศักดิ์ตั้งเท่าไร อยากแต่งงานกับเขา แต่ก็ยังแต่งไม่ได้ หยวนเจียของข้ามีบุญวาสนาดีนัก ทว่าที่สุดแล้ว หยางซื่อก็ยังอดจะหลั่งน้ำตาไม่ได้ ถ้ามารดาเจ้ายังอยู่ เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย ช่วงที่ผ่านมา เจ้าได้รับความลำบากแล้ว ได้ยินหยางซื่อเอ่ยถึงมารดา ในใจเซินหยวนก็อดจะรู้สึกฝาดเฟื่อนขึ้นมาไม่ได้ นางกุมมือหยางซื่อแน่น ก้มหน้าไม่พูดไม่จา เจ้าหมิงหุยที่อยู่ด้านข้างเห็นแล้ว ก็คิดในใจว่า แม่สามีเลอะเลือนโดยแท้ วันพรุ่งนี้น้องหญิงหยวนจะออกเรือน เดิมทีคืนนี้ควรต้องรื่นเริงยินดีถึงจะถูก ไฉนแม่สามีจึงเอาแต่พูดเรื่องที่ทำให้อีกฝ่ายเสียใจเล่า นางจึงไม่ยอมปล่อยให้หยางซื่ออยู่ที่นี่ต่ออีก ด้วยเหตุนี้เจ้าหมิงฮุ่ยจึงลุกขึ้นยืน กล่าวยิ้มยิ้มกับเซินหยวน พรุ่งนี้เจ้ายังต้องตื่นแต่เช้า รีบพักผ่อนเร็วหน่อยเถอะ พวกข้าจะออกไปก่อน พูดจบ เจ้าหมิงฮุ่ยก็เรียกหยางซื่อ รวมถึงเซินเซียงและเซินเซียว ให้ออกไปด้วยกัน เพียงแค่เซินเซียงคิดถึงว่า วันพรุ่งนี้เซินหยวนก็จะออกเรือนไปแล้ว ในใจก็เศร้าโศกนัก อยากจะร้องไห้ยิ่ง ทว่านางก็เข้าใจเจตนาของโจวหมิงฮุ่ยจึงยังคงฝืนกลั้นน้ำตาไว้ แล้วหันหลังเดินจากไปทันที เซินหยวนเดินออกไปส่งพวกนางถึงนอกประตูเรือน เห็นพวกนางเดินไปไกลแล้ว ถึงได้หมุนตัวเดินกลับเข้าเรือน สิ่งของที่จะนำติดตัวไปทั้งหมดได้จัดไว้เรียบร้อยแล้ว ยามนี้ในห้องจึงดูโล่งกว่าที่ผ่านมามาก เซินหยวนนั่งใจลอยอยู่บนเตียงเตาครู่หนึ่ง จากนั้นถึงเรียกให้ชิงเหอกับชิงจูตักน้ำมา แล้วให้ไฉเวยปรนิบัติล้างหน้าบ้วนปาก ขึ้นเตียงพักผ่อน ครั้นพวกไฉเวยออกไปแล้ว เซินหยวนก็นอนบนเตียง มองดูมุ้งสีรากบัวปักลายดอกไห่ถังเหนือศีรษะ ฟังเสียงลมพัดยอดไม้ที่ด้านนอก รู้สึกสงบเงียบจนเหมือนมิใช่ความจริง วันพรุ่งนี้นางถึงกับจะแต่งงานแล้ว มิหนำซ้ำเจ้าบ่าวยังเป็นหลี่ซิวเหยา พี่ชายของสามีในชาติก่อนของนาง ไม่ว่าชาติก่อนหรือว่าชาตินี้ นางล้วนมีใจยำเกรงต่อหลี่ซิวเหยา และไม่อยากจะอยู่ใกล้เสมอมา หากแต่ยามนี้เขากำลังจะกลายเป็นสามีของนาง ใช้ชีวิตร่วมกันกับนางไปชั่วชีวิต อีกทั้งต่อไปภายหน้า นางยังจะได้ยินสามีในชาติก่อนของนาง เรียกนางว่าพี่สะใภ้และต้องอยู่ร่วมชายคาเดียวกับคนผู้นั้นอีก แค่เซินหยวนนึกถึงจุดนี้ ก็รู้สึกว่าเหลวไหลยิ่งนัก แม้แต่ยามนางหลับไปแล้ว ความฝันก็ยังเหลวไหลยิ่งเช่นกันเซินหยวนฝันว่านางแต่งงานกับอี้หลาง เพียงแต่ขณะที่นางดีอกดีใจ นั่งอยู่บนเตียงในห้องหอ รออี้หลางมาเปิดผ้าคลุมหน้าสีแดงให้ นางเงยหน้าขึ้นมองด้วยความขัดเขิน กลับพบว่าผู้ที่เปิดผ้าคลุมหน้านาง ไม่ใช่อี้หลาง แต่เป็นหลี่ซิวเหยา ที่ใบหน้าฉาบด้วยน้ำแข็งหลี่ซิวเหยายังถึงกับยกมือจับคางนางไว้อย่างแรง ก่อนถามนางด้วยเสียงเย็นยะเยือกปานหิมะน้ำแข็งว่า ข้านี่สิถึงจะเป็นสามีของเจ้า ในใจเจ้ามีข้าได้เพียงผู้เดียว จะมีบุรุษอื่นได้อย่างไร
เซินหยวนสะดุ้งตื่นขึ้นมา บนหน้าผากล้วนเต็มไปด้วยเหงื่อ เห็นสีท้องฟ้าที่ด้านนอกยังมืดอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาอะไรแล้ว ขณะที่นางกำลังคิดว่าจะลุกขึ้น หรือจะหลับตานอนต่ออีกครู่ ก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตจากบานประตูดังขึ้นเบาๆ เป็นไฉเวยเปิดประตูเข้ามา ที่แท้ก็เป็นยามเหมาแล้ว ไฉเวยจึงมาปลุกเซินหยวน ผ่านไปครู่เดียว เหยาซื่อ หยางซื่อ เจ้าหมิงหุย รวมถึงเซินเซียงและเซินเซียวก็มาถึง ต่อจากนั้นในเรือนสู้อี้ก็เริ่มยุ่งง่วนขึ้นมา ล้างหน้าบ้วนปาก เปลี่ยนชุดเจ้าสาว แต่งหน้าแต่งตา กว่าเซินหยวนจะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว หลังคุยกับพวกหยางซื่อได้อีกครู่ เซินหยวนก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรี รวมถึงเสียงประทัด ขบวนรับเจ้าสาวมาถึงแล้วทว่าฤกษ์มงคลเป็นเวลาโพล้เพล้ยามนี้หลี่ซิวเหยายังต้องเข้าคารวะเซินเฉิงจางกับเหยาซื่อก่อน จากนั้นก็จะมีเซินลั่วกับเซินหงอยู่เป็นเพื่อน เซินหยวนเองก็มีหยางซื่อ เจาหมิงหุย เซินเซียง และเซินเซียวอยู่เป็นเพื่อนเช่นกัน ส่วนเหยาซื่อออกไปทักทายแขกเหรื่อแล้ว เมื่อคืนหยางซื่อ เซินเซียง และเซินเซียว ล้วนพยายามอดกลั้นไว้เต็มที่ แต่ยามนี้ได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีที่เรือนส่วนหน้าดังอยู่ตลอด พวกนางจึงอดจะกอดเซินหยวนร้องไห้ไม่ได้ เจาหมิงหุยที่อยู่ข้างๆ เห็นภาพนี้แล้ว ก็ต้องหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับน้ำตาเป็นระยะเช่นกัน แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงกลั้นน้ำตาเอาไว้ แล้วเอ่ยถ้อยคำรื่นเริงยินดีออกมา เซินหยวนรู้สึกเพียงว่าเวลาในวันนี้ผ่านไป ราวกับมิใช่ความจริง ไม่รู้เหตุใด จู่ๆก็ถึงยามโพล้เพล้แล้ว เสียงเครื่องดนตรีที่ด้านนอกก็เริ่มเร่งกระชั้นขึ้น เซินหยวนจึงรู้ว่านางต้องไปจากที่นี่ ไปจากบ้านที่นางอาศัยมา10 กว่าปีนี้แล้ว ในวันหน้าเมื่อนางกลับมาอีกครั้ง ก็จะมิใช่การกลับบ้าน แต่เป็นการกลับบ้านเดิม แค่มีคำเพิ่มมาคำเดียว แต่เซินหยวนกลับรู้สึกวังเวงใจ อย่างไร้ที่สิ้นสุด หยางซื่อคลุมผ้าคลุมหน้าสีแดงสดให้เซินหยวนด้วยตนเอง จากนั้นเซินหยวนก็ได้ยินเซินหงเรียกนางว่า พี่หญิงใหญ่ ด้วยเสียงสะอึกสะอื้นขณะออกจากเรือน เจ้าสาวล้วนต้องให้พี่ชายหรือน้องชายของตนเองแบกขึ้นเกี้ยว แม้เซินหงจะอายุยังน้อย แต่ก็ยังพยายามก้าวเดินให้มั่นคงที่สุด เซินหงคิดในใจว่า
ผู้ที่ข้าแบกอยู่คือพี่หญิงใหญ่ของข้า พี่หญิงใหญ่ที่คิดเผื่อข้าไปเสียทุกเรื่องทว่านับแต่วันนี้ไป นางก็จะเป็นภรรยาของผู้อื่นแล้ว มิใช่ข้าอยากพบก็เดินไม่กี่ก้าวไปพบได้อีก
คิดถึงตรงนี้เซินหงก็อดจะรู้สึกเศร้าใจไม่ได้ น้ำตาพลันไหลลงมาอย่างกลั้นไม่อยู่ เขารีบก้มหน้าลง ไม่ให้ผู้อื่นมองเห็น ครั้นเซินหงแบกเซินหยวนออกมาแล้ว หลี่ซิวเหยาก็ก้าวไปต้อนรับทันที แม้ว่าตอนนี้เซินหยวนจะคลุมผ้าคลุมหน้าสีแดงสดไว้อยู่ทำให้หลี่ซิวเหยามองไม่เห็นหน้าตานาง แต่ลำพังแค่เห็นรูปร่าง หลี่ซิวเหยาก็จำได้ในทันทีว่านี่คือเซินหยวน หัวใจที่กระวนกระวายมาตลอดของหลี่ซิวเหยาค่อยๆสงบลงในที่สุด เขาจึงผ่อนลมหายใจออกมา เมื่อก่อนยามอยู่ที่เมืองเหลียวในซานตง หลี่ซิวเหยาได้ยินคนในค่ายทัพเล่าถึงเรื่องที่ที่บ้านเกิดเขา มีหญิงสาวนางหนึ่ง บิดามารดาจัดการมั่นหมายให้นาง แต่หญิงสาวนางนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ดังนั้น2 วันก่อนออกเรือน จึงได้แอบหนีตามคนที่ตนเองชอบไป บิดามารดานางอับจนหนทาง ได้แต่จับน้องสาวคนหนึ่งของนางมาแต่งงานแทน ถึงอย่างไรในวันพิธีเจ้าสาวก็ต้องคลุมหน้า ผู้ใดจะไปรู้ว่าเป็นใคร พอไปถึงบ้านเจ้าบ่าวไหว้ฟ้าดินและร่วมหอกันแล้ว การแต่งงานนี้ไม่ว่าอย่างไรก็หาข้ออ้างมายกเลิกไม่ได้แล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ